สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์เจก็จะมาพูดถึงเรื่องชนิดของซอฟต์แวร์นะคะ แล้วก็ความเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ต่างๆนะก่อนอื่นเลย เราจะเข้าใจแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์ได้ เราต้องรู้ก่อนว่าคำว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรคำว่าซอฟต์แวร์มันจะหมายถึงโปรแกรมนะคะ หรือชุดคำสั่งที่จะมาบอกให้คอมพิวเตอร์ทำงานให้กับเรา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้อยากให้คอมพิวเตอร์ทำงานอะไร เราก็ต้องสามารถนำซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมมาลงให้กับคอมพิวเตอร์ของเราได้นะ การที่เราจะนำซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมมาลงกับคอมพิวเตอร์ของเรา มีได้หลายวิธีถูกไหมคะ แต่เดิมเราก็จะซื้อแผ่น CD มา ถูกไหม เราก็จะลงทุนซื้อแผ่น CD อยาก เขียนโปรแกรม เราก็ต้องซื้อCD Visual Studio มานะหรือเราอยากจะ ทำ CD นะคะ write แผ่น CD เอาเพลงมาใส่หรือเอาหนังมาใส่ เราก็ต้องซื้อโปรแกรม Nero มาบอกคอมพิวเตอร์ว่าต่อไปนี้ฉันจะเอาหนังเหล่านี้นะไปใส่ในแผ่น CD ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะเป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้ในการสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ คำว่าซอฟต์แวร์นะคะ มันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ คือซอฟต์แวร์ระบบและก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์ นะคะคำว่าซอฟต์แวร์ระบบ นะคะ จะหมายถึง ตัวโปรแกรมนะคะที่มาจัดการเกี่ยวกับระบบ ระบบในที่นี้เราก็จะพูดถึงเครื่องคอมพิวเตอร์นะซึ่งมาจัดการกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ให้คอมพิวเตอร์รู้จักว่าเนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์อะไรเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้อยู่บ้าง และซอฟต์แวร์สามารถมาทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์เหล่านี้ได้ อันนี้คือเรื่องของซอฟต์แวร์ระบบ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์ นะคะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือที่เรียกว่า application software นะคะ คือจะเป็นตัวที่มีโปรแกรมที่มาทำงานเฉพาะทางนะให้กับคอมพิวเตอร์นะ ดังนั้นเราเข้ามาดูในซอฟต์แวร์ระบบนิดนึงนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบหรือคำว่า System Software ตรงนี้นะคะ มันก็จะมายุ่งกับอุปกรณ์ Input Output แล้วก็ Memory การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ มันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่มาบอกว่าเอ้ย คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เชื่อมต่ออยู่บ้าง แล้วก็มันก็จะจัดการกับระบบทั้งหมด นะคะฉะนั้นหน้าที่หลักของซอฟต์แวร์ระบบหรือ System Software นะคะ 1. จัดการเกี่ยวกับ Input Output หน่วยรับเข้าแล้วก็ส่งออกให้รู้ว่าคุณมีคีย์บอร์ดรุ่นไหนนะ มีเมาส์รุ่นไหน มีเว็บ แคมรุ่นไหนเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณอยู่ คุณจะใช้ลำโพงส่วนไหนนะคะ จะใช้ไมโครโฟนตัวไหนที่มันเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่ เพราะอย่าลืมบางทีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณน่ะ มันเชื่อมอยู่กับ ตัวหูฟังสองตัว ระบบนี้ก็จะมาบอกว่าตอนนี้คุณใช้หูฟังตัวไหนอยู่ หรือคุณใช้ลำโพงตัวไหนอยู่ นะ ต่อมานอกจาก Input Output แล้วมันก็จะมาจัดการกับหน่วยความจำด้วย บอกว่าหน่วยความจำของเครื่องเหลือเท่าไหร่นะ ส่วนไหนใช้เก็บข้อมูลอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็คือซอฟต์แวร์ระบบทั้งหมดเป็นตัวทำงาน นะคะ แล้วก็บอกว่าการเชื่อมต่อระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ เช่นขอดูรายการ สาระระบบในแผ่น บันทึกก็คือไปเข้าไปดูใน CD อะว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะ การ Copy ไฟล์ต่างๆ อันนี้คือซอฟต์แวร์ระบบทั้งหมด เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ระบบพื้นฐานนะที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือระบบปฏิบัติการหรือ OS ของเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวแปลภาษา 2 อันเนี้ยมันจะ พัฒนาขึ้นมาเพื่อทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราทำงานได้ นะคะ มันจะบอกให้เรารู้ว่า ตรงเนี้ยคอมพิวเตอร์พูดภาษาหนึ่งมันก็จะแปล ภาษาคอมพิวเตอร์ให้ออกมาเป็นภาษาคนที่เราเข้าใจทำให้มนุษย์สามารถติดต่อสื่อสารกับคอมพิวเตอร์รู้เรื่องนะ ตรงนี้ก็คือตัวแปลภาษาที่เราพูดถึงนั่นเอง นะคะ ตัวแปลภาษานะคะ มันก็ มีพัฒนาการมาเนาะแล้วแต่ยุคเลยนะ ช่วงแรกๆมันก็จะเป็นภาษาเครื่องก็คือ machine language ใช่ไหมคะ ภาษา assembly ภาษาระดับสูง ภาษายุคที่ 4 fourth generation นะ หรือภาษาเชิงวัตถุ object oriented language คือ compiler ก็ต้อง เหมาะกับภาษาแต่ละภาษาถูกไหมคะ ถ้าเราเขียนโปรแกรม ด้วยภาษา Java ตัวแปลภาษาของเราก็ต้องเป็น Java Compiler เนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราเขียนโปรแกรมสั่งคอมพิวเตอร์ให้ทำงานอะไรเป็นภาษา Java ตัว Compiler หรือตัวแปลงภาษามันก็จะเปลี่ยนไอ้ Java Code ของเราเนี่ยออกมาเป็นไฟล์ที่คอมพิวเตอร์ทำงานได้ให้เชื่อมต่อสื่อสารกับคนได้นะคะ อันนี้คือหน้าที่ของตัวแปลภาษา นะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาซอฟต์แวร์แต่ละครั้งอ่ะไม่ใช่เราเขียนโปรแกรมออกมาแล้วแล้วคอมพิวเตอร์จะใช้งานได้เลย ถูกไหมมันก็ต้องมีตัวแปลภาษาตัวนี้แหละ ที่มาเปลี่ยนภาษาคอมพิวเตอร์ให้ภาษาที่เราเขียนโปรแกรมนะคะ ให้มันเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์สามารถทำงาน ร่วมกับมนุษย์ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือตัวแปลภาษา นะคะตัวแปลภาษาแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ลักษณะแรกคือ compiler ที่อาจารย์บอกตะกี้นี้ก็คือ Java ใช่ไหมคะ เราจะ compile มันก็ใช้ command อะไรคะ javac ถูกไหมคะ ก็มาจากคำว่า C compiler นี่แหละนะคะ ตรงนี้ก็คือการเป็น compiler มันก็เลยเป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่แปลโปรแกรมที่เขียนด้วยภาษาระดับสูงก็คือภาษาคอมพิวเตอร์ นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ภาษาอะไร ถูกไหม ถ้าทำบน mobile ก็จะมีภาษา Swift ถูกไหมคะ compiler ก็จะเป็น compiler ของ Swift เอง ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ถ้าเราใช้ภาษา C เขียนโปรแกรม เราก็ต้องใช้ compiler ที่ compile ตัวโปรแกรมภาษา C ได้นะภาษาระดับสูงตรงนี้เราเรียกว่าโปรแกรมต้นแบบหรือ source code หรือ source โปรแกรมอะเนาะ พอได้ source โปรแกรมมาเสร็จ จัดการมี compiler ไป compile เสร็จ มันก็จะกลายเป็นโปรแกรมภาษาเครื่อง ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์จะเข้าใจว่ามันจะต้องทำงานยังไง นะเพราะฉะนั้น compiler เนี่ยก็มีหน้าที่ดูว่าภาษาต้นแบบหรือ source code เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนไหมนะมันมี error หรือเปล่า ถ้าไม่มีโอเค มันก็จะแปลงตัว source code ให้กลายเป็นโปรแกรมภาษาของเครื่องนะแล้วเครื่องก็จะสามารถทำงานได้ นะ ส่วนตัวแปลภาษาโปรแกรมแปลภาษาอันที่ 2 คือ interpreter นะคะ interpreter เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่แปลโปรแกรมเหมือนกัน นะคะ ก็คือแปลโปรแกรมที่เป็นภาษาระดับสูงนะคะให้เป็นโปรแกรมภาษาของเครื่องเช่นเดียวกับ compiler นี่แหละ แต่ interpreter จะประมวลผลทีละคำสั่ง ถ้าเราเขียนก็คือมันจะทำทีละบรรทัดอะ command แต่ละ command เพราะฉะนั้น interpreter เนี่ยมันจะทำงาน เป็นพวกภาษา basic อะภาษาเก่าๆอะที่มันทำงานทีละบรรทัดอะนะคะ แต่ตัว compiler เราน่าจะคุ้นกันนะคะ พวก Java C ก็จะมี compiler ของตัวเอง ถูกไหมคะ อันนี้คือ ยังนับเป็น System Software หรือซอฟต์แวร์ระบบนะคะ พวก compiler ตัวแปลภาษา ซอฟต์แวร์ระบบก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือระบบปฏิบัติการหรือ OS นะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์รู้ว่ามันต้องทำงานอะไร มีฮาร์ดแวร์อะไรเชื่อมต่อกับมันบ้างนะคะ OS ก็จะมีอะไรที่เราคุ้น DOS ใช่ไหมคะ Windows นะ Unix พวกนี้นะคะก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่เราคุ้นเคยนะ System Software มันมีหน้าที่อะไรเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้เลย OS ของเรานะคะ OS ของเราก็จะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยมันมีศักยภาพอะไรบ้าง ถูกไหม OS ก็จะแปลงศักยภาพพวกนี้ออกมาให้พร้อมสำหรับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ว่าคุณสามารถเอาซอฟต์แวร์ตัวนี้มาลงได้นะ เพราะว่าเรามีฮาร์ดแวร์ตัวนี้เหมาะสมที่จะลงซอฟต์แวร์พวกนี้ได้ พอลงซอฟต์แวร์เสร็จคนก็เริ่มใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น OS เป็นพื้นฐานเลยที่จะเตรียมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องมีฮาร์ดแวร์เสร็จคุณก็ต้องลง operating system นะคะ หรือตัวระบบปฏิบัติการให้เขา เราต้องเลือกตัวระบบปฏิบัติการให้เหมาะสมกับการใช้งาน ถูกไหมคะ เราใช้โปรแกรมอะไรบ่อยๆ เราก็ต้องลง operation ตัวนั้นน่ะนะคะ เช่นอาจารย์ใช้ Microsoft Office บ่อยๆ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ตรงนี้ก็เหมาะสมกับ Windows อย่างเงี้ย อาจารย์ก็ต้องลงระบบปฏิบัติการ Windows ถูกไหมคะ แต่บางคนมีเครื่อง Mac ก็ต้องลงปฏิบัติการของ Mac OS ถูกไหมนะ มันก็ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ด้วยนะคะ แล้วก็ความต้องการทางซอฟต์แวร์ของเรานะ เพราะฉะนั้นตัว OS หรือ Operating System หรือซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการเนี่ยนะ มันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มาใช้บนฮาร์ดแวร์ เราต้องลง OS ก่อน เราถึงจะรู้ว่าตัวแอปพลิเคชันที่เราจะต้องลงเนี่ย จะต้องลงเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการอันไหน ถ้าเป็นเครื่อง Windows ก็ต้องไปเอาแอปพลิเคชันที่มันเหมาะสมกับ Windows มาใช้กับฮาร์ดแวร์ของเครื่องที่เรามีอยู่ ถูกไหมคะ ฉะนั้น OS เนี่ย มันก็จะแปลงคำสั่งต่างๆ ให้ส่งไปยังฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่นะคะ มันจะต้องรู้ว่าฮาร์ดแวร์ที่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง เก็บข้อมูลที่ไหน ถูกไหมคะ มีคีย์บอร์ดตัวไหน มีเมาส์ตัวไหน มีมอนิเตอร์ตัวไหนที่จะให้ส่งข้อมูลออกเข้าออกบ้าง นี่คือหน้าที่ของระบบปฏิบัติการนะคะ มันก็จะระบบปฏิบัติการนี้ก็จะมาจัดการกับวิธีการ Input ของผู้ใช้นะ user interface มีเมาส์ตัวนี้นะ โอเค ใช้เมาส์ตัวนี้ในการควบคุมนะ แต่ถ้าไม่มีเมาส์แต่มี trackpad ถูกไหมคะ ก็ต้องบอกได้ว่าเนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แบบไหน และระบบปฏิบัติการเองก็จะมีการทำงาน user interface หลายๆแบบอะเนาะ มันมีแบบถ้าเราไปลง DOS ถูกไหมคะ มีแต่ DOS มันก็จะเป็น command line ให้คนพิมพ์คำสั่งทีละคำสั่ง ถูกไหม แต่พอเป็น Windows โอเค เริ่มมีหน้าต่างต่างๆ มี graphical user interface ตัวนี้มาร่วมด้วย มันก็เลยบอกว่าเวลาเราจะเลือก OS เนี่ย เรามีคอมเราอยากให้มันลงเวลาลงแรงไปกับส่วนไหน ถ้าเราบอกว่าโอ้ไม่อยากให้มันใช้โปรแกรมหนักอ่ะนะก็อาจจะไม่ได้ลง graphical user interface นะอาจจะเป็น command line ทั้งหมดก็ได้ ถูกไหมคะ ตัวฮาร์ดแวร์มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องอ่ะตรงนี้มีการ์ดจอมาใหม่ หรือการ์ดเสียงมาใหม่ ก็ต้องลงอะไรคะ ลง API ให้เหมาะสมกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ถูกไหมอัปเดตแมลแวร์ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ จัดการ Memory จะแบ่ง Memory ยังไง จะแบ่งกี่ drive พวกนี้คือ operating system จัดการให้เราหมด ถูกไหมคะ เราก็มาบอก operating system ว่า เอ้ย เนี่ย มีการแบ่งเอามี drive C 50 กิกนะ drive D 100 กิกนะ drive E 1 เทระนะ นี่คือการที่เราบอก operating system ว่าให้แบ่ง memory ยังไงบ้างนะคะ การทำงานของ operating system ก็ไม่เหมือนกัน ระบบปฏิบัติการบางอัน ให้ทำหลายอย่างได้พร้อมๆกันนะเขาเรียกว่า multitasking ก็เป็นพวก Windows ถูกไหม เราดูหนังไปด้วย ทำการบ้านไปด้วย ใช้ Microsoft Office แชททาง Line ไปด้วย อันนี้คือ multitasking ทำหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน Time sharing ก็คือสามารถให้คนมากกว่า 1 คนอะใช้คอมพิวเตอร์ได้ไปพร้อม ๆ กันนะอาจารย์แชร์อุปกรณ์ตัวนี้ให้หลาย ๆ คนใช้ได้ Scalability ก็คือการเพิ่มจำนวนคนใช้งานพร้อม ๆ กันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ Network ถูกไหม Operating System ก็จะรู้ว่ามี Wi-Fi หรือเปล่า มีการ์ด LAN หรือเปล่า มีการ์ด wireless หรือเปล่า พวกนี้นะคะ เราควรจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแบบไหนนะ ความปลอดภัย มี login password มีการแบ่ง user เป็นเลเวลยังไง มีการจัดการไฟล์ยังไง อันนี้คือหน้าที่ของระบบปฏิบัติการทั้งหมดนะ ระบบปฏิบัติการนะ เราก็เลยจะเห็นว่า iOS เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็คือจัดการฮาร์ดแวร์ให้เรานี่แหละนะคะ เตรียมความพร้อมกับฮาร์ดแวร์เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ ต่อไปเราจะลงซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างไรนะคะ ประเภทของระบบปฏิบัติการนะ OS เองก็แบ่งเป็น Single Task Multitasking Multi User ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานอย่างไรใช่ไหมคะ แบบใช้งานเดี่ยวตรงนี้ก็คือบอกว่าทำงานได้ทีละอย่างแบบ DOS อะก็คือสั่ง command นี้เสร็จก็enter รอมันทำงาน แล้วก็ตอบกลับ แล้วเราก็ค่อยสั่งอีก command หนึ่ง อันนี้คือทำงานเดียวนะ single tasking multitasking ก็พวก Windows นี่แหละ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ ดูหนังไปด้วย พิมพ์งานไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็คุยไลน์ไปด้วย ทำงานได้หลาย ๆ อย่าง multitasking ใช้ประเภทใช้งานใช้ได้หลายงาน ประเภทใช้งานหลายคนนะ อันนี้จะเป็นพวกที่ เป็นระบบปฏิบัติการ พวก NT พวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะ มีการแบ่งให้คนหลายๆคนเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้พร้อมๆกัน Multi User นั่นเอง นะ ตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมายนะคะ Operating System แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้อะไร Windows Linux Mac มันไปเร็วมากนะคะ ก็ทำความรู้จักและคุ้นเคยกับมัน เพราะเวลาเราเป็นนักออกแบบอะเราต้องเข้าใจว่า ระบบที่เราจะไปออกแบบให้เขาอะเขาจะใช้บนปฏิบัติการแบบไหน อย่าลืมนะ เวลาเราไปออกแบบซอฟต์แวร์มันไม่ใช่แค่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ บนมือถืออีก ถูกไหมคะ มือถือก็มีอะไร iOS Android Android ก็ไปถึงไหนและ Lollipop อะไรเยอะแยะไปหมด ถูกไหมคะ ก็ต้องไปดูว่าตอนนี้เขาใช้เวอร์ชันอะไร เวลาเราจะพัฒนาซอฟต์แวร์ที่จะมารันบน operation เหล่านี้ นะ ก็ต้องทำให้มัน compatible ก็คือมันใช้งานด้วยกันได้ นะoperating system บน mobile เมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระบบปฏิบัติการนะคะ ก็จะมายุ่งกับฮาร์ดแวร์ใช่ไหมเตรียมความพร้อมให้รู้ว่าอุปกรณ์ของเรามีฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง เสร็จแล้วก็จะมีพวก utility ต่างๆ utility ตัวนี้คืออะไร คือตัวที่จะมาบอกว่า เอ้ย เนี่ย เพิ่มความปลอดภัยหรือเพิ่มความสะดวกให้กับ operating system นะคะ ก็จะเป็นพวก antivirus บ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเอา operating system ให้ดูก่อน อันนี้ Linux ถูกไหมคะ Solaris นะ Mac ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันจะมีตัว utility ที่มาเชื่อมกับฮาร์ดแวร์ อีกนะคะอาจจะเป็นฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ก็อาจจะต้องมีตัวอัปเดต เฟิร์มแวร์ต่างๆนะมันจะอยู่ใน utility utility จะเป็นพวกไหน ไฟล์ compression นะคะก็จะเป็นพวก zip file spam blocker pop up blocker virus detection ก็คือพวก antivirus เนี่ยจะนับเป็น utility ทั้งหมด นะ utility ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ระบบอะนะคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราพูดถึงซอฟต์แวร์ระบบ นะซอฟต์แวร์ระบบทำให้มันเชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ง่ายขึ้นทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น นะมันคุยกับเซิร์ฟเวอร์ยังไง เชื่อมต่อ network ยังไง พวกนี้คือ utility middleware คืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ระบบต่างๆ สามารถพูดคุยกันได้ นะคะ middleware มันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวเชื่อมระหว่างซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัว บางทีเราบอกว่าเราอยากจะให้เกมนะคะ มันสามารถรันบนเครื่องตัวนี้ได้ เกมตัวนี้เราพัฒนาบน middleware ตัวนี้เราใช้ middleware ตัวนี้ในการพัฒนาเกมที่จะ render รูปกราฟิกการ์ดต่างๆ มันก็เลยจะต้องมาลง middleware ตัวนี้ด้วยนะเพื่อให้มันทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้ได้ พัฒนาซอฟต์แวร์เกมได้ นะเพราะฉะนั้นสรุปนะคะ System Software หรือซอฟต์แวร์ระบบ มันก็จะเป็นตัวเชื่อมตัวกลางนะคะระหว่าง Application Software กับ Hardware นั่นเอง มันเตรียมความพร้อม Hardware ให้กับซอฟต์แวร์ นะมันจะบอกว่าเอ้ยซอฟต์แวร์ตัวนี้จะรันได้เพราะก็ต้องรู้ว่ามีฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง ฮาร์ดแวร์พวกนี้พร้อมที่จะรับมือกับซอฟต์แวร์อะไรบ้าง นะต่อมานะคะซอฟต์แวร์ประยุกต์เมื่อกี้เราพูดถึงซอฟต์แวร์ระบบไปแล้วถูกไหมคะซอฟต์แวร์ระบบเตรียมความพร้อมให้ฮาร์ดแวร์ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์เป็นซอฟต์แวร์ที่นำมาใช้เฉพาะด้าน นะคะซอฟต์แวร์ประยุกต์แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือซอฟต์แวร์สำเร็จกับซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นใช้งานเฉพาะ ซอฟต์แวร์สำเร็จนะคะก็ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ๆเลยอ่ะมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จด้านการประมวลผลคำก็ Microsoft Office ถูกไหมคะ Microsoft Word ขอโทษค่ะ Microsoft Word ซอฟต์แวร์ตารางทำงานก็จะเป็นซอฟต์แวร์อะไรคะ Excel ใช่ไหมคะ ซอฟต์แวร์จัดการฐานข้อมูลก็จะเป็นพวกจัดการ Database ต่างๆ Access นะ ซอฟต์แวร์นำเสนอก็จะเป็นอะไรคะ PowerPoint นะจัดการด้านกราฟิกก็จะเป็นพวก Adobe Photoshop ถูกไหมคะ ซอฟต์แวร์สื่อสารข้อมูลก็แล้วแต่ว่าเราสื่อสารทางไหนบ้าง Skype ใช่ไหม Messenger Line พวกนี้ นี่คือซอฟต์แวร์สำเร็จเราเอามาลงได้เลยนะแต่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ใช้งานเฉพาะก็จะเป็นอะไรที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับธุรกิจนั้นๆ อาจจะเป็นระบบงานจัดจำหน่าย หรือระบบยืมคืนหนังสือที่ห้องสมุดมหาสารคาม ก็คือจะเป็นซอฟต์แวร์เฉพาะงานต่างๆนะ อันนี้คือชนิดของซอฟต์แวร์นะคะต่อมาเราจะพูดถึง ตัว license นะซอฟต์แวร์ license ความเป็นเจ้าของของซอฟต์แวร์ นะความเป็นเจ้าของของซอฟต์แวร์เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 3 อันหลักๆ คือ Freeware Shareware แล้วก็ Public Domain Software Freeware ชื่อมันบอกอยู่แล้วคือมันฟรีนะคะให้ ผู้เขียนโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา บอกว่าใครเอาไปใช้ก็ได้ฉันให้ฟรี แต่ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันเป็น Copyright จดลิขสิทธิ์ชื่อฉันนะ มีความเป็นเจ้าของ เจ้าของคือคนที่เขียนขึ้นมา แล้วก็จดลิขสิทธิ์ แต่บอกว่าใครจะเอาไปใช้ก็ได้ เอาไปใช้เลยนะ ฉันไม่ขาย พวกนี้มีซอฟต์แวร์อะไรบ้างที่ให้เอาไปใช้เลย ไม่ขาย Adobe Adobe Reader TeamViewer MSN Messenger Skype พวกนี้เขาบอกว่าเอาไปใช้เลย ฉันให้ซอฟต์แวร์ใช้เป็นฟรีๆ แต่คุณจะต้องรู้ว่านะ ว่าไอ้ Adobe Reader เนี่ย Adobe เป็นเจ้าของ ถูกไหมคะ Messenger MSN เป็นเจ้าของ Skype ก็ Skype เป็นเจ้าของนะส่วน Shareware ฟรีเหมือนกัน ให้ใช้ฟรีนะคะ แต่นะใช้ไปแล้วอาจจะบอกว่า เอ้ย เนี่ยมันมีอัปเดตนะ ฉันขอคิดค่าใช้จ่ายตรงอัปเดตนิดนึงได้ไหมนะคะค่าใช้จ่ายจะไม่แพงนะคะ เช่นอะไรโปรแกรม Shareware WinZip ถูกไหมเขาให้เราใช้ฟรีแหละ แต่ถ้าพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาบอกว่าอ่ะขอคิดตังค์นะ เพราะคุณใช้เกินจำนวนครั้งนะคะพวกนี้นะคะพวก shareware ส่วนใหญ่มันจะเป็นโปรแกรมเมอร์คนเดียวนั่งทำนั่งคิดขึ้นมาเอออันนี้สนุกดีนั่งทำเสร็จให้ใช้ฟรี แต่พอมันมีอัปเดต สามารถ extract ไฟล์ได้นู่นนี่เอ้ยขอชาร์จเงินนิดนึงนะ แต่ไม่แพงนะคะ พวกนี้ไม่แพง แต่ตรงนี้นะคะตัว shareware นี้มีลิขสิทธิ์นึกออกไหมให้ใช้ฟรีก็จริงนะคะ แต่อาจจะคิดเงินบ้าง ตัวนี้มีลิขสิทธิ์นะคะเราไม่สามารถเอา shareware ตัวนี้ไปขายเป็นของของเราได้อะนะคุณถึงคุณจะเอาไปพัฒนาต่อก็ตาม คุณจะไม่สามารถเอาไปขายได้ เพราะว่ามันมีเจ้าของมี copyright อยู่นะคะส่วนอันที่ 3 Public Domain Software Public Domain Software ตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่มี copyright ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ก็คือคนทีมขึ้นมาอัพขึ้นไปใน GitHub บอกว่าใครอยากทำเอาไปใช้เอาไปใช้ได้เลย คนก็ไปใช้ต่อพัฒนาต่อ อาจจะเอาซอฟต์แวร์ส่วนนี้ไปพัฒนาเป็นอย่างอื่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้ให้ใช้ฟรีนะคะ แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดเลย เพราะมันไม่มี copyright ไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นักพัฒนาแต่ละคน ส่วนใหญ่ที่จะมาเป็น Public Domain Software เนี่ย ก็จะเป็นคนที่เริ่มขึ้นมาแล้วบอกว่าอยากให้มันไปไกลๆอ่ะ Product ตัวนี้อยากให้มีคนเอาไปใช้เยอะๆ เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้ฟรีนะคะ แล้วก็ไม่มี copyright ด้วย ใครจะไปใช้ต่อ ใครจะไปพัฒนาต่อก็เอาไปเลยนะ โปรแกรมตัวอย่างก็คือ SQLite นะคะ ตรงนี้คือ Public Domain Software นะ อันนี้คือเรื่องของชนิดของซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็ ชนิดของความเป็นเจ้าของนะคะ ความเป็นเจ้าของแบ่งเป็น 3 อัน Freeware Shareware Public Domain Software Shareware จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย ที่เหลือคือฟรีหมด อันที่มีลิขสิทธิ์คือ 2 อันบน อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ Public คำว่า Public มันเป็นสาธารณะ ถูกไหมคะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ แต่ 2 อันนี้จะมีเจ้าของอยู่นะแล้วก็เรื่องที่พูดไปก็คือชนิดของซอฟต์แวร์ ถูกไหมคะ ซอฟต์แวร์มี 2 แบบ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะ ซอฟต์แวร์ระบบเป็นตัวที่เตรียมความพร้อมให้ฮาร์ดแวร์นะ แปลงภาษาเป็นตัวแปลงภาษาขั้นสูงให้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะที่มันใช้คอมพิวเตอร์ใช้งานได้ แล้วก็ไปจัดการฮาร์ดแวร์ต่างๆ ให้รู้ว่าฮาร์ดแวร์มีอะไร แอนตี้ไวรัส พวกนี้ WinZip อันนี้คือ ultility ถูกไหมคะ middleware เป็นซอฟต์แวร์เพิ่มเติม ถ้าเราอยากให้โปรแกรมทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ได้บางทีก็ต้องลงผ่าน middleware นะคะอันนี้คือเรื่องของชนิดของซอฟต์แวร์และชนิดของความเป็นเจ้าของของซอฟต์แวร์นะคะวิดีโอนี้อาจารย์จะขอหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ